คุณพักการเมืองทุกๆพักที่ติดต่อมาหนูเลยตัดสินใจแล้วว่าหนูจะไม่ลงค่ะราะถ้าเราลงอันไหนอันหนึงใช่เพราะถ้าเราลงเพราะถ้าเราลงอันไหนอันนึงนะที่เหลืออีกสิบแปดพักก็เกียดฉันหมดเลยซึ่งจริงมันสามารถดําเนินคดีได้แต่ทุกอย่างจะต้องมีการไส่สวนนะท่าในชั้นศาลด้วยจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายคุณก็ต้องนําพยานหลักฐานไปในการที่จะสู้คดีอาญาไม่ว่าจะเป็นการคุกคามหรือไม่ว่าจะเป็นการ อะะตอนแรกก็ว่าจะหยุดนะคะก็ทําเป็นไม่ใส่ใจแต่พี่เป็นคนหนึ่งที่อยากจะบอกว่าถ้าการที่เราหยุดและอีกฝ่ายสามารถคิดได้และหยุดพฤติกรรมได้พี่ก็จะทําแต่บางเอิญที่เขาไม่หยุดและทุกคนคงจะเห็นแล้วว่าตอนนี้โพสต์เขาหนักขนาดไหนแล้วชื่อบุ๋มชัดเจนมีถึงขนาดบุ๋มบรรดาแล้วแฮชแท็กข้างล่างว่าหมีเหม็นมากทุกคน กฎหมายปัจจุบันนี่มันเป็นยังไงกฎหมายปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นกฎหมายที่ว่าไปตามปกตินะครับมีโทษอยู่แล้ว4ถึงอ่า20ปีนะอย่างมากก็เพิ่มโทษมากขึ้นอย่างแล้วก็ตามก็อยู่ที่ดุลพินิษ์ของศาลนะฮะแล้วก็อยู่ที่ทุกๆก,กรณีไม่ใช่ว่าโอ้คมคืนแล้วจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะต้องมีโทษเท่ากันหมดไม่ใช่ศาลจะใช้ดุลพินิษ์ในการพิจารณายึดอะไรเจตนาเป็นสําคัญนะครับทนายบุญถาวรก็พูดบอกว่า ถ้าสมมุติว่าล่วงละเมิดทางเพศไม่ใช่เฉพาะทางอวัยวะเพศอย่างเดียวนะฮะปากแล้วก็อย่างอื่นอะไรประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดด้วยก็มีการเพิ่มเพื่อที่จะเสนอเพื่อที่จะให้มีการแก้ไขกฎหมายเป็นบทบัญญัติอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามเป็นเพียงดราม,ม่าที่เกิดขึ้นชั่วคราวผมมั่นใจนักหนังฝ่ายก็คุยจากันได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเชษฐศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง a c e b o o k รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกเหนือประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของดรามา่าศึกสงครามนะครับนางงามนะระหว่างปารีนากับบุม๋มปรัดดาวงผู้ดีไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าทั้งสองฝ่ายสัมภาษณ์อย่างไรและสุดท้ายปรดัดดาจบลงที่ไหน ค่ะคือมันเริ่มจากือฉันไปเห็นเดลิเ w ียนะคะมีการโพสต์ว่าความถึงการพูดถึงคุณหบันยรดาดิฉันก็โพสต์ว่าอยากให้คนที่เป็นดาราเนี่ยพูดจาอะไรต้องระวังเพราะเดี๋ยวสังคมจะเข้าใจผิดนะคะมันเป็นเรื่องของการที่ไปโพสต์คำนองว่าส่มขืนหรือการคุกคามเนี่ย ไม่สามารถดาเนินคดีได้นะคะซึ่งจริงๆแล้วมนดาเนินคดีได้ผมมีความคิดเห็นอะไรเรื่องนี้กันไปบ้างแล้วเพราะหลายหลายคนจะเห็นว่าผมเป็นคนที่ลุยเรื่องนี้มาโดยตลอดเรื่องข่มขืนมาโดยตลอดดังนั้นมันก็ไม่แปลกอะไรที่ผมต้องให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้อย่างตอนที่ผมเข้าไปในคณะกรรมการเนี่ยผมทํางานอะไรบ้างและผมก็ไม่เคยมานั่งบอกชาวบ้านว่าผมอยู่ในตําแหน่งอะไรเพราะอะไรมันไม่มีประโยชน์อะไรกับประชาชนเลยค่ะกับตําแหน่งของุ๋ม แต่ประโยชน์ของประชาชนที่บุ๋มเข้าไปทํางานตรงนั้นคือคุณได้กฎหมายอะไรมาเพื่อปกป้องผู้หญิงและเด็กและเยาวชนอื่นๆต่อไปในอนาคตรหรือเปล่านี่คือความตั้งใจของผมเองดังนั้นบุมเลยไม่เข้าใจว่าเขาทําเพื่ออะไรช็อกนี่ค่ะในพื้นที่ของดิฉันเองที่น้องประชาชนก็มีการมาดําเนินคดีกันที่โรงพักเยอะไม่ว่าจะเป็นคดีข่มขืนซึ่งคดีข่มขืนเนี่ย ปัจจุบันแล้วมีการเพิ่มโทษด้วยซ้ำเป็นโทษสูงสุดคือประหารชีวิตแล้วก็คดีคุกคามก็โทษสูงก็คือติดคุกนะคะมีทั้งจำทั้งปรับแต่แน่นอนว่าถ้าคุณไปลงบันทึกประจําวันอย่างที่คุณกล่าวอ้างมันก็จะไม่เป็นคดีอาญาเพราะมันเป็นการบันทึกประจําวันแต่ถ้าคุณไปแจ้งความการแจ้งความมี2ประเภทก็คือไปแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจําวันหรือไปแจ้งความเพื่อดําเนินคดีอาญาคะคุณต้องไปแจ้งความเพื่อดําเนินคดีมันถึงจะเป็นคดีอาญา มุมมั่วอืย่างเงี้ยค่ะย่างคาว่ามั่วเนี่ยมั่วกฎหมายมุมมั่วไม่ได้หรอกค่ะในนั้นมีนักกฎหมายเต็มไปหมดเลยนะคะและมีทั้งในส่วนของตํารวจสืบสวนสอบสวนที่เจอคดีความต่างๆมีนักที่ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนที่นั่งอยู่ในนั้นมีนักกฎหมายมีอายการมีจากตุลาการมีไม่ใช่ตุลาการสิมีอายการมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่มีเยอะมากค่ะ ดังนั้นคำว่ามั่วเนี่ยมันหมายถึงการทํางานของคณะกรรมการทั้งหมดเลยเหรอคะมันไปไม่ได้อยู่แล้วอะ่ะไม่ได้มีประชารัศดรเลยใชไม่ได้มีหรอกคา่ะแต่ว่าอยากอยากให้ดาราอ่ามีความระมัดระวังในการที่จะอ่าพูดหรืออะไรเพราะว่าดารานี่ก็จะเป็นบุคคลที่ประชาชนให้ความสนใจนะนเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยบางทีประชาชนไม่รู้ประชาชนก็เปเชื่อ มันก็จะส่งผลกระทบให้กับสังคมเยอะคณบุ๋มน่าจะมีปัญหาส่วนตัวอะไรกับคุณเอ๋บ้างไหมอุ้ยไม่เคยแล้วบุ๋มเองเนี่ยจริงๆบุ๋มเคยสัมภาษณ์เขาหลายรอบมากเลยนะคะแล้วแต่ละรอบที่สัมภาษณ์นั้นบุ๋มให้เกียรติในความเป็นลูกผู้หญิงเขานะแม้ว่าคําถามที่จะขึ้นในหน้า Facebook Live หรืออะไรก็ตามตอนที่สัมภาษณ์เขามันจะดูรดนแรงและหยาบคายบ้างก็ตามบุมไม่เคยเอาํำถามพวกนั้นมาถามเขาเลยนะคะเพราะเราถือว่าเราให้เกียรติผู้หญิงและตำแหน่งที่เขาเป็น ดังนั้นบุ๋มก็เลยงงเนี่ยเนี่ยยังยืนงงอยู่เขาเป็นอะไรของเขาอ๋อไม่ได้อ่านแค่ผ้าหัวข่าวล้วคะ่ะแต่อ่านทั้งหมดแล้วคะ่ะอ่านทั้งหมดก็กลัวประชาชนจะไปอ่านก็จะไปเข้าใจผิดเดี๋ยวใครโดนข่มขืนใครถูกคุกคามก็จะไปลงบันทึกประจำวันกันอย่างเดียวซึ mm ่ง hmm. จริงๆมันสามารถดําเนินคดีได้แต่ทุกอย่างจะต้องมีการไต่สวนนะคะใเนชั้นศาลด้วยจะต้องให้ความเป็นธรรมแบบถูกต้าคุณก็ต้องนํพยานหลักฐานาไปในการที่จะ สู้คดีอาญาไม่ว่าจะเป็นการคุกคามหรือไม่ว่าจะเป็นการขม่มขืนนะคะตอนแรกก็ว่าจะหยุด<ม>นะคะก็ทาเป็นไม่ใส่ใจแต่พี่เป็นคนหนึ่งที่อยากจะบอกว่าถ้าการที่เราหยุดและอีกฝ่ายสามารถคิดได้และหยุดพฤติกรรมได้พี่ก็จะทําแต่บางเอิญที่เขาไม่หยุดและทุกคนคงจะเห็นแล้วว่าตอนเนี้ยโพสต์เขาหนักขนาดไหนแล้วชื่อบุ๋มชัดเจน มีถึงขนาดบุ๋มบรรดาแล้วแฮชแท็ข้างล่างว่าหมีเหม็นมากทุกคนแรงนะสซเขียนกันอย่างนี้เหรอเอาเรื่องไหมคงต้องเอาเรื่องแล้วล่ะค่ะเพราะเขาไม่หยุดเพราะตอนนี้น่าจะเพประมาณเกือบแปดโพสได้ละล่ะที่เขาเขียนถึงบุ๋มและแฮชแท็ชื่อบุ๋มเต็มๆบุ๋มอยากจะบอกว่าบุ๋มทําเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของคณะกรรมการค่ะต้องฝากฝากบอกจริงๆนะะขอบ,บอกพี่น้องประชาชนว่า คนบุญปดาพูดอะไรไปก็ต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะเสพข้อมูลต่างๆด้วยเพราะว่ามัน,มนไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะแล้วก็การเข้ามาในกรรมธิการเนี่ยก็เขาก็ไม่ใช่กรรมธิการนะคะเป็นที่บรึกษาทกรรมธิการเพระฉะนั้นมันมีส่วนต่างๆหน่วยงานต่างๆในการดูเรื่องราวต่างๆแล้วก็วันนี้ก็มีการเพิ่มโทษถึงสูงมากขนาดนี้แล้วที่ได้เล้าวไป ก็ต้องเสร็จข่าวสารของคุณบุ๋มด้วยวิจรยญาครับวนี้จะเป็นการโต้ตอบกันไปมาไหมครับไม่ไปมาแล้วค่ะเพราะผมหยุดโพสแล้วข้อความแลข้อความหยุดแล้วรุนแรงหนึงบุ๋มรุนแรงยังไงอย่างเช่นให้ไงมือแล้วก็เดี๋ยวจะกดน้ำไปให้เดี๋ยวฝั่งนู้นจะตอบโต้มาอีกหรือเปล่าโอ้ยเขาตอบโต้อยู่แล้วต่อให้บุ๋มไม่เขียนเขาก็ตอบโต้มาอยู่แล้วเขียนมาเยอะแยะมากมายอยู่แล้วถูกไหมคะเพราะว่าขนาดบุ๋มบุ๋มเขียนไปโพสหนึ่งนะเขาปึ้งพึ่งึงึงกับมาใหญ่เลยดังนั้น บุ๋มคิดว่าในเมื่อเขาไม่หยุดในเมื่อเขาเริ่มเละเทะบุ๋มก็คิดว่าก็น่าจะฟ้องร้องเขาให้เขาได้รู้จักคําว่าคําว่ามารยาทคืออะไรนะคะพระบอรคอมคืออะไรคุณไม่มีสิทธิ์เอารูปบุ๋มเอาชื่อบุ๋มเอาอะไรของบุ๋มไปใช้แบบนั้นในทางเสียหายหายแล้วก็ที่สําคัญคือบุ๋มทํางานตรงนี้เนี่ยที่เอาตัวเข้าไปทํางานในคณะกรรมการเนี่ยบุ๋มถามทุกคนเลยค่ะตรงนี้เลยนะบุ๋มได้อะไรหรอ ผมไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะคะนอกเหนือจากความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนของผู้หญิงทุกคนต่อไปในอนาคตเท่านั้นเองทำกฎหมายให้มันคันสมัยขึ้นเท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่ผมได้ดังนั้นแล้วผมมาเจอคนแบบนี้ผมก็คือผมก็คงต้องฟ้องค่ะแล้วก็คิดในใจว่าเออเอาค่าฟ้องเนี่ยนะเอามาเลี้ยงหมาจรจัดทั่วประเทศจบคุณจะมาดูถูกตำแหน่งคนเพียงแค่คุคณเป็นสสไม่ได้ดังนั้นวันนี้นะ ผมมีแรงบันดาลใจใหม่รู้ไหมอะไรถ้ามีโอกาสผมจะไปเป็นสอสอแล้วผมจะไปทำให้เขาดูว่าสอสอที่ดีควรทำตัวยังไงขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจที่เขาทำให้ผมเปลี่ยน ที่ผ่านมาบุ๋มปฏิเสธมาโดยตลอดว่าฉันจะไม่ยุ่งแม้ว่าที่ผ่านมาบุ๋มจะยืนอยู่ในการเมืองาขานึงก็ตามทุกตําแหน่งก็ตามในฐานะนักวิชาการแต่วันนี้บุ๋มจะไปเป็นสอสอให้เขาดูว่าน้ําดีมันต้องทํำยังไงทํางานเพื่อประชาชนทุกวินาทีมันควรทํำยังไงคุณไม่ควรทําตัวแบบนี้คุณไม่ควรดูถูกคนแบบนี้คุณไม่ควรดูถูกผู้หญิงด้วยกันแบบนี้และคุณควรจะหยุดพฤติกรรมและทํากับบุ๋มไม่คนสุดท้ายค่ะ ค่ะก็โซเชียลเขาก็เป็นอย่างนั้นกับดิฉันมาตัง้งนานแล้วนะคะเดี๋ยวคุณเอกเ,เขาต้องออกหลายๆที่หลายๆเช,ชิญค่ะเชิญที่ฉันจะได้เก็บหลักฐานเชิญเลยจะได้เก็บหลักฐานจะได้เอาไหลตังค์ไหล่ไหลวาระไงฟ้องพูดเยอะๆจะได้เก็บไหล่วาระชอบ หมาจะได้ทั่วประเทศดิคือบางคนก็โยงไปว่าเป็นนางสาวไทยเหมือนกันเหมือนกันอะไรเขาตำแหน่งไหนค่ะอย่ากจะปกป้องศในสีนางสาวไทยอย่าอย่ามาพูดว่าการเหมือนเป็นการสงครามนางงามบางคนบอกสงครามนางงามเอาลูกมาเปรียบอะไรเงี้ยค่ะค่ะไม่เป็นไรคือคือจะจะด้วยตำแหน่งไหนก็ตามเถอะแต่เขาไม่ใช่นางสาวไทยเรามีครอบครัวนางสาวไทยที่เราจะนัดบิทติ้งกันทุกคนจะเห็นนะคะว่าบุ๋มจะมีกลุ่มนางสาวไทยของบุ๋มกัน เรามีกลุ่มนี้อยู่แล้วค่ะแต่เอไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะคะถ้ามีโอกาสจะเป็นสสเนี่ยคำนี้เนี่ยนะมันมาจากอารมณ์แบบ้ว <c oughs> <c oughs> <c oughs> ถามว่าอยากเป็นเหรอวันนี้มีโทรศัพท์พักการเมืองมาทั้งหมดไม่ได้โม,โม้เลยฉันมีเบอร์ทุกคนพี่นกเป็นคนรับเบอร์ด้วยสิบเก้าพักค่ะ สิบเก้าพักนะประเทศไทยเรามีพักการเมืองเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ,อเยอะสิเนาะเยอะสิฉันเคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กรก,กตทำไมฉันจะไม่รู้อืมเยอะจริงๆเยอะยออยะมากเลยค่ะสิบเก้าพักค่ติดต่อมาขอบคุณขอบคุณก่อนขอบคุณพักการเมืองทุกๆพักที่ติดต่อมาหนูเลยตัดสินใจแล้วว่าหนูจะไม่ลงค่ะ ถ้าเราลงอันไหนอันนึงใช่เพราะถ้าเราลงเพราะถ้าเราลงอันไหนอันหนึ่งนะที่เหลืออีกสิบแปดพักก็เกียดฉันหมดเลยและอีกอย่างหนึ่งมานั่งคิดดูแล้วฉันเป็นของฉันอย่างเงี้ยแต่ฉันจะทํางานเพื่อประชาชนฉันจะทําให้อีกหลายต่อหลายคนมีแรงบันดาลใจในการทําสิ่งดีๆโดยที่ไม่จําเป็นจะต้องมีตําแหน่งไหนคุณจะเป็นใครก็ตามคุณก็ทําความดีได้ คือฉันก็ทำของฉันอยู่แล้วอะใช่ไหมแล้วทำไมฉันถึงต้องไปแบบอยู่ใต้ร่มของพรรคการเมืองไหนหรออะไรอย่างเงี้ยจริงๆเรื่องของปนัดดาวงพูดดีกับ,บาปารีนาไกรคุบนะครับคนหนึ่งก็เป็นสสคือปารีนา ดาวงผู้ดีก็จบเปียวเอกนะฮะปรารินาบอกว่าจบเปียเอกผมไม่ทราบว่า <c oughs> จริงหรือเปล่านะแต่ก็ไม่ได้ใช้คําหน้าว่าด็อกเตอร์เรื่องของเรื่องมันเป็นยังไงเรื่องของเรื่องต้องบอกว่ามันมาจากมงคลกิจมงคลกิจสุขศรีธารนนท์นะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะสสมงคลกิจเข้าไปทําอะไรมงคลกิจเนี่ยทำหนังสือเชิญนะ,ะ,ะบุ๋มปนัดดาเนี่ยมาเป็นกรรมธิการนะพี่ณาเรื่องกฎหมายการข่มขื้น นะครับแล้วก็มีทนายบุญถาวรแล้วก็มีคนอื่นๆนะมาตั้งเป็นกรรมธิการพิจาณาเรื่องข้อกฎหมายการข่มขืนว่าจะเอาอยัางไงกันนะครับปรากฏว่านะครับก็เป็นที่มาของการถกเถียงแล้วก็ปลาลีนาะก็เอาไปโพสต์ว่านะบุ๋มเนี่ยเรียกร้องเรื่องของการข่มขืนแต่ตัวบุ๋มเองเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่นะแต่งตัวคือไปเอาภาพเก่าๆนะตอนบุ๋มก็ถ่ายภาพวิวนะภาพ บิวอะว่าบิวอะนะเป็นนางงามเมือนกันถ่ายภาพบ mm ิว hmm. ก็เลยเอามาโพสพอ,อามาโพสเสร็จบุ๋มก็ฉุนนะฮะบอกว่ามันตรงนี้ไม่ใช่ปารีนาะก็บอกว่าเนี่ยไปทําแบบนี้ไม่ถูกเพราะว่ากฎหมายเนี่ยไปทํามองเหมือนว่ากฎหมายนี้มีการข่มขืนแล้วไม่ผิดทั้งที่ความผิดในเรื่องของการข่มขืนไม่มีความผิดตามกฎหมายอยู่แล้วนะฮนะต่นั้นก็เถียงกันไปเถียงกันมาฉันจะฟ้อง ปารีนาะปารีนาะก็ถือโอกาสไปฟ้องก่อนเลยไปแจ้งความหนึ่งคดีต่อเลยต่อมาปารีนาะก็โพสต์บอกว่าบุ๋มโทรมาจิรจาต่อมาบุ๋มก็โพสต์บอกว่าก่อนหน้าที่กันท้าว่าจะเป็นสอสอสู้กันดูใครน้ำดีใครน้ำเสียนะครับท่านพลตเวรเสรีเตมีเวก็ประสานบอกว่าจะให้มาลงเลือกตั้งสสต่อมาก็ปารีอบบุ๋มก็บอกว่าโอเคเขาไม่ลงละไม่ลงเล่นการเมืองอีกต่อไปนะครับไม่อยากเป็นนักการเมือง ที่ดราม่าไปมากกว่านั้นก็บรรดา,าเขาเรียกว่าค่ายเจ็บุ๋มดาราค่ายเจ็บุ๋มก็ไปลุมจวกพาลินาก็เลยเป็นเรื่องดราม่าเกิดขึ้นอะไรนี่คือเรื่องดรามา่าแต่ท่านผู้ชมอย่าออกจากหลักนะเขาเถียงกันเรื่องอะไรเถียงกันเรื่องกฎหมายการข่มขืนนะครับผมเคยเรียนหลายครั้งฮะ ปนัดดาเนี่ยเรียกร้องเรื่องของกฎหมายการข่มขืนถามว่าข่มขืนปกติไม่ว่าผู้ชายข่มขืนผู้หญิงหรือผู้หญิงข่มขืนผู้ชายโดยส่วนมากเราจะเข้าใจว่าผู้หญิงจะไปไอผู้ชายจะไปข่มขืนผู้หญิงแต่ความจริงแล้วกฎหมายนี้มันไม่ได้ระบุว่าผู้หญิงข่มขืนผู้ชายผู้ชายข่มขืนผู้ชายหรือผู้หญิงข่มขืนผู้หญิงนะครับมันมีความผิดได้หมดนะครับโทษเท่าไหร่4ถึง20ปีนะครับนั่คือโทษจำคุก ะะซึ่งที่ผ่านมาปารินาก็เรียกาปารินะขาไปฮะที่ผ่านมาบุ๋มก็เรียกร้องว่าจะต้องมีการประหารชีวิตในกรณีค่มคืนแล้วฆ่า,าซึ่งผมเคยเรียนหลายครั้งว่าค่มคืนแล้วฆ่ามันประหารชีวิตอยู่แล้วแล้วที่ผ่านมามีหลายกรณีนะครับที่เกิดเหตุในสังคมขึ้นมานะครับเรื่องของค่มคืนแล้วฆ่าที่เหลือก่อนหน้านั้นกะ็บัลลาเบลนะฮะก็บอกว่าขมคืนหรือเปล่าแบบนี้ค่มคืนต้องฆ่านะ สุดท้ายเนี่ยนะกฎหมายของไทยมันมีอยู่แล้วคมขืนธรรมดาติดคุก4 -20 ถีนะคปีคมขืนแล้วฆ่าประหารชีวิตนะโทษสูงสุดมันมีอยู่แล้วไม่ได้มีมีนะผมเรียนผู้ชมให้ทราบนะนะฮนะและที่สำคัญก็คือว่าพอมันเป็นประเด็นดราม่านะทั้งสองฝ่ายก็ลงแข่งขันนางงามเหมือนกันนะปารินาก็เคยลงนะก็ตกรอบแต่บุ๋มลงชนะ พอไปสัมภาษณ์บุ๋มเนี่ยเป็นศึกนางงามแล้วบุ๋มก็ปฏิเสธไม่ใช่ศึกนางงามบ่กคนนึงตกรอบชั้นได้แล้วคือชั้นดีกว่าคุณอะไรประมาณน,นี้นะทะเลาะกันไปมาอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะซึ่งฝ่ายหนึ่งก็เชียร์บุ๋มฝ่ายหนึ่งก็เชียร์ปารีนานะฮะผมเรียนนุ่นส่วนเนี่ยมันเรื่องมันเป็นเรื่อง <c oughs> อะเออเป็นเรื่องผู้หญิงสองคนทะเลาะกันเรื่องอคติเรื่องของกฎหมายนะครับสิ่งหนึ่งที่บุ๋มพูด ก็ถูกสิ่งหนึ่งที่ปรารีนาพูดก็ถูกนะครับปรารีนาก็บอกเนี่ยกฎหมายไม่ใช่ไม่มีไม,ม,ม่มีความผิดมันมีความผิดอยู่แล้ว4-7ปีไอ้สปีโทษจำคุกอะ่ะนะครับแล้วก็ถ้าคมคืนแล้วค่ามันก็ประหารชีวิตอยู่แล้วก็อันนี้เขปาปารีนาพูดถูกบุมก็บอกว่าเขาจะต้องการเอาโทษหนักกว่านี้ไม่งั้นจะตั้งกรรมธิการมาเพื่ออะไรก็ตู่ของบุ๋มเขาในเรื่องของกฎหมายนักกฎหมายก็บอกว่า ฟ้องกันได้ทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายตา่างฟ้องคือมันมันเป็นสิทธิ์แล้วเพราะว่ากฎหมายไทยเป็นลนักษณะของการกล่าวหาฟ้องกันไปฟ้องกันมาผิดถูกก็สู้กับบนศาลก็เข้าสูกก่กระบวนการการเจ <ๆ rim> รจานนักกฎหมายเรทั้งสองฝ่ายสู้กันได้ร้องกันฟ้องกันไปฟ้องกันมาไม่ใช่ปาลีนาฟ้องอย่างเดียวแต่ตอนนี้บุ๋มจบจบตรงที่ว่าไม่อยากเป็นละนักการเมืองนะครับไม่อยากเป็นละนักการเมืองนะครับแล้วก็แต่ปาลีนาไม่จบปาลีนาบอกแหมทีอย่างนี้มาขอเคลีย ซึ่งสุดท้ายมันก็จบถึงขึ้นศาลก็เจรจา,ากันก็จบผมรเรียนหุ้นส่วนนะเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากเรื่องนี้เป็นความอคติของคนสองฝ่ายนะครับคือบุ๋มเขาจะเดินเรื่องของลีดเดอร์เรื่องของข่มขืนนะครับแล้วต้องประหารชีวิตนะซึ่งไม่มีกฎหมายไหนในโลกนะข่มขืนแล้วประหารชีวิตยกเว้นแต่ฆ่าผู้อื่นนะครับข่มขืนแล้วฆ่าเนี่ยโทษประหารชีวิต ก็ต้องเข้าใจกันนะเขาก็อยากจะให้มากแต่ช่วงระหว่างที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าก็มีสสบางคนนะปีนักการเมืองมีผู้หญิงสสเนี่ยไปไปยื่นต่อร,รัฐมนรีนะครับบอกว่าถ้าขมขืนแล้วก็ใช้ยาฉีดทําให้อันธะฟอไปเลยนะบ,บอกว่าโอ้ดีแล้วควรยางวิธีนี้อะไรประมาณนี้ก็เป็นเป็นวิธีการคิดนะครับอีกมุมหนึ่งแต่ทั้งหมดทั้งมวลหลักของมันเนี่ยมันเป็นเรื่องของกฎหมายข่มขืน นะครับส่วนปารีนาเอาภาพบุ๋มเนี่ยที่แต่งตัวโป๊ะโป,โป๊นะครับนุด่ดนุ่ดเอาไว้อย่างนั้นนะถึงตัวนุดนุดในสมัยอดีตซึ่งผมไม่ดูก็โอเคหุ่นเาก็หุ่นดีนะสมัยมีฟงมีแฟนเป็นใบรุ่นน่ะนะครับหุ่นเาก็หุ่นดีนะฮะก็หุ่นเขาก็สวยดีเพราะว่าเขาเป็นนางสาวไทยนี่นะตอนนี้เขาอาจจะอายุมากขึ้นปารีนบุ๋มเนี่ยเขาก็ไปเรียนที่มอังสิตนะครัปัจจุบันเป็นนายกสมาคมอาสิทธิ์เก่ามอลังสิต เพิ่งไปแจกอาหารมานะครับจริงๆผมไม่ได้เชียร์ใครหรอกแต่จริงๆเพื่อดูตามหลักลกฎหมายปัจจุบันนี่มันเป็นยังไงกฎหมายปัจจุบันนี่มันก็เป็นกฎหมายที่ว่าไปตามปกตินะครับมีโทษอยู่แล้ว4ถึงอ่ปีนะอย่างมากก็เพิ่มโทษมากขึ้นอย่างแล้วก็ตามก็อยู่ที่ดุลพินิษ์ของศาลนะฮะแล้วก็อยู่ที่ทุกๆก,กรณีไม่ใช่ว่าโอ้คมคืนแล้วจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ จะต้องมีโทษเท่ากันหมดไม่ใช่ศาลจะใช้ดุลพินิษในการพิจารณายึดอะไระเจตนาเป็นสําคัญนะครับทนายบุญถาวรก็พูดบอกว่าถ้าสมมติว่าล่วงละเมิดทางเพศไม่ใช่เฉพาะทางอวัยวะเพศอย่างเดียวนะฮะปากแล้วก็อย่างอื่นอะไรประมาณนี้ฮนะก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดด้วยก็มีการเพิ่มเพื่อที่จะเสนอเพื่อที่จะให้มีการแก้ไขกฎหมายเป็นบทบัญญัติอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามเป็นเพียงดราม่าที่เกิดขึ้นชั่วคราวผมมั่นใจนักสองฝ่ายก็คุยจากันได้ส่วนใครย,ยุให้สู้กันเนี่ยนะกันแล้วแต่พี่นานะแต่บอกว่าเป็นเสียภาพลักษณ์โน่นภาพลักษณ์นี่ว่าไม่เสียหรอกมันมันสังคมไทยได้อะไรบ้างจากเหตุการณ์ของปรารีนาเหตุการณ์ของบุ๋มนะสังคมได้เห็นเรื่องกฎหมายได้เข้าใจเรื่องกฎหมายการข่มขืนว่ามันมีอยู่แล้วโทษ4-20ีสปีนะครับสำหรับเรื่องของการข่มขืน สังคมได้เห็นอะไรสังคมได้เห็นแล้วนะครับว่าเรื่องของค่าข่มขืนมันก็ประหารชีวิตอยู่แล้วนะจะเอาโทษอะไรประหารเจ็ดชั่วโคตรมาละมันก็คงไบไม่ได้นะครับก็มาเล่าสู่กันฟังฮนะจริงๆเรื่องไม่มีอะไรหรอกนะในเชิงการวิเคราะห์ก็ว่าไปตามสถานการณ์แต่ในเชิงการสังเาะห์สุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็จะเข้าสู่กระบวนการเจราจาในที่สุดคอยดูให้ดีขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี กับคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ